สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของ The Boys กันต่อดีกว่านะครับ โดย The Boys ในวันนี้เนี่ยไม่ใช่ The Boys ซีซั่นที่ 4 หรือว่าไม่ใช่ The Boys ซีซั่น5นะครับ แต่จะเป็นซีรีส์เรื่องใหม่ล่าสุดของ The Boys เลยนะครับผมที่เพิ่งมีการประกาศว่าจะทำออกมานะครับซีรีส์เรื่องนี้เองเนี่ยไม่ใช่ตามแผนเดิมนะครับผมเพราะว่าแผนเดิมแล้วเนี่ยนะครับเรื่องราวที่เราจะได้ดูเกี่ยวกับ The Boys ต่อจากนี้เนี่ยก็จะมีทางฝั่งของ Gen V Season 2 The Boys Season 5 แล้วก็ The Boys Mexico ถูกไหมเลยครับ ในขณะเดียวกันนี้เองเนี่ยทางฝั่งของ The Boys Season 5 ก็ดูเหมือนว่าจะมีกลุ่มนักแสดงที่นำโดยตัวของ Laz Alonso ที่รับบทเป็น Mother Milk เนี่ยนะครับผมต้องการที่จะให้ซีซั่นที่ 5 เนี่ยจบลงและนำไปสู่การจบที่แท้จริงของ The Boys ในการทำหนังแทน เพราะว่าในตอนแรกอ่ะเขาจะทำซีซั่น5 เป็นซีซั่นสุดท้ายแล้วก็จบ The Boys ไปเลยนะครับ แต่อันเนี้ยนักแสดงอย่าง Laz Alonso อ่ะไปเสนอว่าเฮ้ยงั้นเราทำซีซั่น5 ให้เกือบจบแล้วกัน แล้วเดี๋ยวเราไปจบในหนังใหญ่ไปเลย ซึ่งตัวของนักแสดงอย่างแอนโทนีสตาร์ที่รับบทเป็นโฮมแลนเดอร์เองเนี่ยก็เอาด้วยกับโปรเจกต์นี้นะครับ แต่ก็ยังไม่ได้มีการอนุมัติอะไรก็เท่ากับว่าเดิมทีแล้วอ่ะเราจะมีอยู่ 3 อย่างนะครับผมที่เราจะได้ดูนั่นก็คือ The Boys Mexico Gen V Season 2 แล้วก็ The Boys Season 5 แต่จากข้อมูลล่าสุดนี้เองเนี่ยนะครับผมได้อัปเดตใหม่กันมาแล้วนะครับ เราจะได้ดูซีรีส์ที่มีชื่อว่า Vought Rising นั่นเองนะครับผม โดยเรื่องราวนี้เนี่ยจะเป็นซีรีส์ที่เป็นเรื่องราวในอดีตของจักรวาล The Boys นะครับผมไปสู่การกำเนิดของบริษัท Vought ขึ้นมา ซึ่งก็จะเป็นช่วงแบบอารมณ์แบบหลังสงครามโลกครั้งที่ 2 นิดหน่อยนะครับผมเป็นช่วงปี 1950 แล้วก็ในเรื่องนี้เองเนี่ยเราจะได้ตัวของ Soldier Boy อ่ะกลับมาเป็นตัวเอกนะครับผมแล้วก็รวมไปถึงจะมีตัวของ Stormfront กลับมาด้วย ซึ่งนักแสดงอย่างตัวของ Jensen Ackles เนี่ยก็กลับมารับบทเป็น Homelander นะครับในขณะที่นักแสดงคนเดิมอย่าง Aya Cash ก็กลับมารับบทเป็นตัวของ Stormfront เราจะได้เห็นว่า Soldier Boy ในยุคแรกๆเนี่ยเป็นยังไง แล้วก็รวมไปถึง Stormfront เนี่ยเป็นยังไง แล้วก็ได้เห็น 2 คนนี้สู้กันด้วยอย่างแน่นอนนะครับผม โอ้โห เป็นอะไรที่น่าดูมากๆเลยนะครับ ณ ตอนนี้เองเนี่ยซีรีส์ได้เริ่มพัฒนาแล้วนะครับผมอยู่ในระหว่างการเขียนสคริปต์นะครับ ก็รอดูกันได้เลยนะครับผม Soldier Boy เนี่ยเป็นตัวละครโปรดของผมมากๆเลยนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นเองเนี่ยตัวของ Soldier Boy ก็ยังได้รับการยืนยันอย่างแน่นอนแล้ว ว่าตัวของเขานั้นจะกลับมาใน The Boys Season 5 อย่าง 100% ด้วยนั่นเอง จากเราเห็นเขาเนี่ยใน End Credit ของซีซั่นที่ 4 นะครับผมอุ้ยอยากดูอ่ะ บอกเลยว่าอยากดูโคตรๆอยากดูยิ่งกว่า Gen V Season 2 อีก แต่อาจจะไม่ได้อยากดูเท่า The Boys Season 5 นะครับ เพราะ The Boys Season 5 ยังไงก็มี Soldier Boy ให้ดูอยู่แล้ว คือมันอยากดูมากอะผมมาชอบ Soldier Boy มากๆจริงๆ ก็เดี๋ยวรอดูกันนะครับผมว่าจะเป็นยังไง และนี่ก็คือข่าวอัปเดตล่าสุดของจักรวาล The Boys นะครับผมเดี๋ยวเราจะได้ดูอย่างแน่นอนกับซีรีส์ Vought Rising นะครับผมย้อนอดีตกลับไป ในช่วงจุดกำเนิดของบริษัทวอตนั่นเอง หากท่านผู้ชมอยากได้เรื่องราวไหนหรือว่าอะไรยังไงอีกอ่ะก็ลองคอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยนะครับ แล้วท่านผู้ชมเองเนี่ยคิดเห็นยังไงกับซีรีส์เรื่องนี้ก็ลองคอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างนี่เลย ยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้ว กระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบายครับ สวัสดีครับ